สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำถั่วตัดรสมอคค่ากัน มาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลย
ส่วนผสมของเรา ถั่วลิสงคั่ว 500 กรัม งาขาวคั่ว 500 กรัม ต่อด้วยน้ำตาลทราย 200 กรัม เนยสด 30 กรัม เกลือ 3 กรัม ต่อด้วยแบะแซ 250 กรัม และน้ำเปล่า 1 ถ้วยตวง ตวงส่วนผสมเสร็จแล้ว เรามาเริ่มวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำแบะแซ น้ำตาล เกลือ น้ำเปล่า เทลงในกระทะ ยกขึ้นตั้งไฟปานกลาง จากนั้นคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี ใส่ถั่วลงไป คนเป็นพักๆ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวถั่วของเราได้ที่แล้ว จะมีลักษณะน้ำงวดและเหนียวข้น สังเกตว่าแบะแซและน้ำตาลเคลือบถั่วแล้ว จากนั้นเราเติม
ผงโอวัลติน 3 ช้อนโต๊ะ ผงกาแฟ 1 ช้อนโต๊ะ
คนให้ผงโอวัลตินและกาแฟกระจายตัวเข้ากันดี จากนั้นใส่เนยสดลงไป คนให้ทั่ว ปิดไฟยกลง เทลงงาขาวที่เราปูรองพื้นไว้แล้ว เราจะใช้ไม้คลึงแป้ง รีดให้มีลักษณะเรียบแบนเท่ากัน ใช้งาขาวโรยหน้าเล็กน้อย หลังจากที่รีดได้ที่แล้ว จากนั้นเราจะมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือรูปที่เราต้องการ เราจะตัดตอนที่ร้อนๆ เพราะถ้าเย็นมันจะแข็งเกิดการแข็งตัวและแตกหักได้ง่าย รอให้เย็นสนิทแพ็คใส่ถุงเป็นอันเสร็จ สูตรนี้ทานคู่กับชายิ่งอร่อยนะคะ